โอไฮโอโคไซมัสสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับสลามนะ วันนี้นะครับก็อยู่กับ map ที่ชื่อว่า Demonfall นะครับทุกคนก็ map Demonfall นะครับก็จะมีอัปเดตมานะครับผมก็จะเป็นปราณเสียงนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอนหานะครับผมสอนหาปราณเสียงนะครับแล้วก็จะมารีวิว skill นะครับว่า skill แต่ละ skill เนี่ย damage ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ความเท่เนี่ยประมาณไหนเนอะโอเคถ้ายังไงนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่เมืองแรกนะครับทุกคนให้ทุกคนนะครับมาคุยกับเขาเรียกว่าอะไรอะคุยกับคนที่ขี่ม้านะครับผมเพื่อให้ตัวเราเนี่ย teleport ไปเมืองนะครับผมเมืองที่เราจะไปกันนะครับทุกคนไปรับ quest นะก็จะเป็นโอคุอิยะนะครับผมโอเคเสียไป100นะครับทุกคนก็ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับคือถ้าเราจะรับปลาเนี่ยเราก็ต้องมีเพชรด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นอันนี้นะครับทุกคนน่าจะใช้ประมาณ3ก้อนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนนะใช้3ก้อนนะครับทุกคน ก็จะเป็นแบบว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนอะที่เราจะต้องใช้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับ quest กันนะครับทุกคนพอเรามาถึงจุดเริ่มต้นใช่ไหมที่ผมวิ่งมาจากนั้นเราเลี้ยวขวานะครับผม เลี้ยวขวาแล้วเราก็ตรงไปยาวๆเลยนะครับทุกคน โอเคนี่เราก็มาถึงทางออกนะครับผมแล้วก็วิ่งตรงไปเลยนะครับทุกคนก็ทุกคนนะครับสามารถดูได้เลยนะครับผมก็จะกอให้มันเร็วขึ้นนะครับทุกคน โอเคทุกคนก็สามารถดูได้นะพอถึงแยกนะครับก็ให้ทุกคนนะครับเลี้ยวขวาไปนะ พอเราเลี้ยวขวาไปเสร็จเนี่ยเราก็ตรงตามทางเลยนะครับทุกคนคือเราตามทางไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เวลาเดินเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับเผื่อมีอสูรนะครับทุกคน มันค่อนข้างที่จะไกลนะครับทุกคนถ้ายังไงมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนอะ อันนี้ก็จะเป็นการรับ quest นะครับทุกคน ไปรับ quest ก่อนนะครับแล้วก็ไปทำตาม quest นะครับผมพอเราทำตาม quest เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาส่งนะครับแล้วก็จะได้ปราณนะครับผม โอเคพอเราถึงนะครับเมืองที่มีกังหันเนี่ยนะครับทุกคน ให้เรานะครับเลี้ยวขวานะครับผมมันจะมีต้นซากุระอยู่อะทุกคนเห็นปะ ให้เรานะครับขึ้นไปข้างบนต้นซากุระนะครับผมก็คือขึ้นไปข้างบนนั่นแหละทุกคน ขึ้นไปข้างบนเขานะครับทุกคนแล้วก็พยายามปีนนะครับผม นี่ผมก็จะขึ้นทางนี้นะครับทุกคน เพราะว่าขึ้นทางนี้มันรู้สึกว่าขึ้นง่ายนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นเมืองนะครับ ผมคิดว่าเมืองนี้น่าจะเป็นเมืองที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ทันจิโร่อยู่ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าเมืองอะไรเนอะเมืองที่นักล่าอสูรอยู่กันนะครับพวกเสาหลักอยู่กันนะครับผม โอเคพอเราเข้ามานะครับก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับทุกคน พอเรานะครับทุกคนมาถึงช่างตีดาบแล้วนะครับผมให้เดินนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผม พอเลี้ยวซ้ายเสร็จเนี่ยก็ให้เดินมาสุดทางนะครับเราก็จะเห็นนะครับผมเราก็จะเจออุซุยเทนเกนนะครับทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผม ให้เรานะครับมารับ quest นะครับทุกคนรับ quest ไปนะครับผมอันนี้ผมรับไปแล้วนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆนะครับไม่เคยรับนะครับผมมันก็จะบอกว่าให้เรานะครับตามหาเมียนะครับของอุซุยนะครับทุกคนทั้งหมด3คนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า3คนเนี่ยมีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับทุกคนก็อย่างแรกนะครับใกล้ที่สุดนะครับผมก็จะเป็นเมืองที่เราอยู่นะครับทุกคนเป็นเมืองนี้แหละแล้วก็ไปข้างหลังนะครับ ไปข้างหลังเลยแล้วก็โดดขึ้นไปเนอะ นี่นะครับทุกคนให้ทุกคนนะครับปีนขึ้นไปข้างบนนี้นะ ก็เดี๋ยวดูตามผมเลยก็ได้นะครับทุกคนนี่นะเราก็จะเห็นหินข้างหน้านะครับผม พอเห็นหินข้างหน้าเสร็จเนี่ยเราก็ปีนขึ้นไปนะครับผม ปีนขึ้นไป พอปีนขึ้นไปเสร็จเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ข้างบนนี้นะครับทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะขึ้นไปขึ้นไป อ่ะกระโดดขึ้นไปทางนี้นะครับผมระวังล่วงมาด้วยนะครับทุกคน ผมก็ล่วงไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับผม เราก็จะเจอ ใช้คำว่าแฟนแล้วกันเนอะ เราก็จะเจอแฟนของอุซุยนะครับทุกคนแล้วก็ให้คุยนะครับผม ให้คุยเสร็จเนี่ยพอเราคุยเสร็จนะครับก็จะไปอีกที่หนึ่งนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนหลังจากนะครับที่เรานะครับผมหาแฟนอุซุยนะครับเจอ1คนแล้วนะครับผมให้ทำการ reset ตัวละครนะครับทุกคนผมก็จะทำการ reset ตัวละครนะครับเพื่อไปเมืองหลักนะครับผมก็จะเป็นเมืองที่เราเอาไว้ teleport นะครับทุกคนนะไปเมืองต่างๆเนอะโอเคครับทุกคนผมก็เกิดมาแล้วนะครับผมได้ทำการ reset ตัวละครแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าแฟนอุซุยนะครับอีกคนหนึ่งนะครับก็จะอยู่เมืองหลักนะครับทุกคนก็จะเป็นเมืองนี้นะครับทุกคน ก็พอเรานะครับฆ่าตัวตายแล้วเนอะตรงนี้นะครับก็จะเป็นเตียงนะก็ให้เรานะครับเลี้ยวซ้ายไปนะครับผม ให้เราเลี้ยวซ้ายไปนะทุกคนนะ ก็ให้เรานะครับขึ้นไปข้างบนนี้นะทุกคนนะ นี่ ข้างบนนี้นะครับทุกคน ก็จะขึ้นยังไงนะครับทุกคนนี่ผมก็จะขึ้นทางนี้นะครับทุกคนนะนี่นะครับเป็นกระโดดแบบว่าชิ่งเอานะครับทุกคนนะนี่กระโดดชิ่งเอา และหลังจากนั้นนะครับก็ให้วิ่งตรงไปนะครับทุกคน วิ่งตรงไปเนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่าปีซอกเนอะก็จะอยู่ข้างล่างนะครับผม นี่นะครับผมเราก็จะเจอแฟนอุซุยนะครับอีกคนหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ก็ให้กดรับ quest ไปนะครับผมให้คุยนะคุยกับแฟนอุซุยโอเค หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับผมแล้วก็กลับไปที่เมืองนะครับไปเมืองหลักเรานะครับผม วิ่งกลับลงไปนะ พอเราวิ่งกลับลงมาเสร็จเนี่ยให้เรานะครับผม teleport นะครับทุกคนไปเมืองเดิมเลยก็จะเป็นเมืองโอคุอิยะนะครับทุกคน กดไปนะโอเคครับทุกคนหลังจากที่เรา teleport มาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวดูตามเลยนะครับผม ก็ให้เรานะครับเลี้ยวขวาไปนะครับผมไปทางเดิมนะครับทุกคน แต่ทางนี้เราก็เรียกว่าอะไรจากเลี้ยวขวาก็เป็นเลี้ยวซ้ายแทนนะครับทุกคนนะ โอเคออกเมืองไปนะครับผม ออกเมืองไปเลยนะ นี่นะครับทุกคนเราก็จะเจอแยกนะครับ ก็ให้เราเลี้ยวซ้ายเนอะเพราะว่าเมื่อกี้นะครับ เราเลี้ยวขวาไปนะครับผม โอเค จากนั้นเราก็วิ่งตรงไปยาวเลยนะครับทุกคน ตรงไป มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับเขาเรียกว่าอะไรทุกคนที่สอบเป็นนักล่าอสูรนะน่าจะเป็นที่สอบถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่นะครับผม ก็ให้เราวิ่งขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ พอเรามาถึงที่นี่แล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวานะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่ พอเรามาถึงที่นี่แล้วนะครับ ทุกคนก็จะเป็นที่สอบนะครับ ที่สอบนักล่าอสูรนะทุกคนนะ ให้ทุกคนนะครับเลี้ยวขวานะครับผม แล้วก็วิ่งตรงไปนะครับผม วิ่งตรงไปสุดเลย แล้วก็จะเจอนะครับ เขาเรียกว่ามันเป็นบ้านอะไรไม่รู้อะทุกคนใหญ่ๆหน่อยนะ โอเควิ่งไปนะครับผม นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นที่นี่แล้วครับผมก็จะเป็นบ้านนะครับ ใหญ่ๆหน่อยนะ ก็ให้เรานะครับวิ่งทะลุบ้านไปเลยนะครับผม โอเค วิ่งไปหลังบ้านนะครับทุกคน แฟนอูซุยนะครับผมคนที่3ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนะ นี่อยู่ตรงนี้เลย ก็ให้กดคุยนะครับ แฟนคนที่3ของอูซุยนะครับทุกคนก็จะเป็นการคบแล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรานะครับไปคุยกับอูซุยนะทุกคนนะ ก็วิ่งย้อนกลับไปนะครับทุกคน ผมก็จะวิ่งขึ้นมาทางนี้นะ เพื่อไปเมืองนะครับผม เพื่อไปหาอุซุยนะครับทุกคน โอเค พอเราเจอซากุระนะครับ ก็ให้เราตรงไปเลย โอเคครับทุกคนหลังจากนะครับที่เรามาถึงแล้วนะครับผม มาถึงเมืองเราก็มาหาอุซุยเลยนะครับทุกคนเพื่อรับ quest นะ ก็จะเป็นการรับปราณนะครับผม ก็ใช้นะครับ ก็จะต้องใช้นะครับไอ้ diamond อันนี้นะทุกคนนะ ทั้งหมด3ก้อนมั้งทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะ3ก้อนนะครับทุกคน ไม่ก็2ก้อนนะ แต่ผมแนะนำก็ให้เป็น3ก้อนนะครับทุกคน เผื่อเอาไว้นะทุกคนนะ ก็จะใช้ทั้งหมด3ก้อนนะครับ ก็จะสามารถได้แบบนี้แบบผมเลยนะทุกคนนะ นี่ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับทุกคน อันนี้นะ โอเคครับทุกคนก็ถึงช่วงนะครับรีวิว skill นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละ skill เลยนะครับผมว่า damage เนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับผม โอเค ก็จะใช้ skill point นะครับทุกคนทั้งหมดนะครับ 17 skill point นะครับทุกคน อันแรกเลยเนี่ยก็ใช้แค่1นะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทดสอบ skill แรกกันนะครับผม skill แรกเนี่ยก็จะเป็นระเบิดนะทุกคนนะ แบบเป็นทุบไปนะครับผม แล้วก็ระเบิดนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ skill ก็ค่อนข้างที่จะ cooldown นานพอสมควรนะทุกคนนะ ไม่รู้มันนานเพราะอะไรแต่คือแบบรู้สึกว่ามันนานมากๆนะครับผม ส่วน skill 2นะครับทุกคนก็จะแบบว่าเป็นปล่อยคลื่นดาบไปนะครับผม แล้วก็จะทำการระเบิดไปไกลๆนะครับทุกคน แต่ skill นี้ผมบอกเลยว่ามันช้า ช้ามากๆนะครับ แต่ข้อดีนะครับผมก็คือแรงนะครับทุกคนนะ โอเค ส่วน skill ที่3นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบว่าเป็นการพุ่งไปแบบนี้นะครับผม นี่เป็นพุ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ พุ่งไปแล้วก็ระเบิดไปด้วยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ส่วน skill ที่4นะครับทุกคน skill ที่4เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือนแฟดอะทุกคนเขาเรียกว่า stun แล้วกันเนอะ skill ที่4มันก็จะเป็น skill stun นะครับทุกคนแบบว่าปล่อยลำแสงออกมาเพื่อ stun ศัตรูนี่ประมาณนี้นะครับผม เราสามารถฟันต่อได้เลยนะทุกคนนะ แต่เมื่อกี้พอผมกดช้าไปนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูอีกกันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะลองใส่ดูนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผม มันก็จะแฟดนะครับทุกคนแบบว่าเอาไว้ stun น่ะคู่ต่อสู้นะครับทุกคนแบบว่าปล่อยลำแสงออกมาเพื่อให้แบบศัตรูแสบตาอะไรประมาณนี้ โอเค ส่วน skill ที่5นะครับผมว่าเป็น skill ที่ดีระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคน skill ที่5นี้นะครับผม skill ที่5ก็จะเป็น skill นี้นะครับ smoke นะทุกคนนะ ผมก็ไม่ได้อ่าน skill อื่นเลยนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็จะเป็น skill smoke นะครับทุกคน skill smoke เนี่ยสามารถทำอะไรได้เดี๋ยวทุกคนดูนะครับผม ผมปล่อยให้ฟันไปนะทุกคนนะ คือถ้าเราปล่อยให้ฟันไปเสร็จเนี่ย คือผมลืมนะครับ ลืมกดไอเขาเรียกว่าอะไรกั้นหายใจหรือเปล่า ผมลืมกดนะครับ ทุกคนแบบว่าใช้ลมหายใจอ่ะผมเรียกไม่ถูกอ่ะทุกคน โอเค กดลมไปนะครับผม นี่นะครับทุกคน เป็นแบบนี้เลยนะทุกคนนะ เป็นแบบว่าเอาไว้ smoke นะทุกคนนะ แล้วก็เวลาเราแบบว่าเราโดนฟันอยู่อย่างเงี้ย เราสามารถกด smoke ได้เลยนะครับทุกคน หลังจากที่เราโดน damage อยู่อย่างเงี้ย มันก็จะไม่โดนนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทดสอบนะครับ damage เนี่ย ผมคิดว่า damage ที่มันแรงที่สุดเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ damage ของ skill 1นะครับทุกคน ที่เหลือเนี่ยก็จะลองลงมาเนอะ skill คือแบบว่ามันค่อนข้างที่จะ combo ยากอยู่พอสมควรนะครับทุกคน เพราะว่าเนื่องจาก skill พวกนี้คือมันทำ damage แล้วแบบว่าอะไรอะมันระเบิดหมดเลยอะทุกคน คือแบบคู่ต่อสู้เนี่ยคือกระเด็นนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ข้อเสียนะครับทุกคน ข้อเสียของปราณนี้นะครับ ปราณเสียงนะทุกคนนะ ข้อเสียนะครับผมก็คือ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะช้านะครับผม แล้วก็ cooldown นาน ส่วนข้อดีนะครับผมก็จะเป็น skill ที่แรงนะครับผม คือถ้าโดนไปเนี่ยก็ลดฮวบนะครับทุกคน คือถ้าเราต่อ combo โดนอย่างเงี้ยทุกคน คือ skill มันจะแบบว่าค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับผม เช่นเราแบบว่ากด skill 1กระเด็นไปอย่างเงี้ยทุกคน แบบว่ากด skill 1เสร็จปุ๊บแล้วกด skill 2ตามเงี้ย คือมันจะเป็น damage ที่แบบว่า คือถ้าฟันซ้ำ2-3ทีเนี่ย คู่ต่อสู้อาจจะตายได้เลยนะครับผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ถ้ายังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ